วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึง สิบ อันดับมหาลัยที่มีจำนวนนักศึกษามากที่สุดในประเทศไทย สิบ อันดับสถาบันอุดมศึกษาที่มีนักศึกษามามากที่สุดจากผลสำรวจสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ปีการศึกษา สองห้าหกหก วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เผยข้อมูลจำนวนนักศึกษารวมปีการศึกษา สองห้าหกห้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ในสถาบันอุดมศึกษาทั้งหมด จำแนกตามสถาบัน กลุ่มสถาบันจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คน เป็นนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ หนึ่งล้านสี่แสน สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบ คน เป็นนักศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน สถานศึกษานอกสังกัดกระทรวงอว สามหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คน ทั้งนี้เป็นจำนวนนักศึกษาที่กำลังศึกษาในปัจจุบัน และลงทะเบียนโดยมีหน่วยกิตเพิ่มเท่านั้นไม่นับรวมจำนวนที่กำลังรักษาสถานภาพ ลงทะเบียนโดยไม่มีหน่วยกิตเพิ่ม นักศึกษาที่ขาดการติดต่อ ติดต่อไม่ได้ และนักศึกษาที่ยุติการศึกษาโดยไม่ได้รับปริญญา สิบ อันดับจำนวนนักศึกษามากสุดในสถาบันอุดมศึกษา หนึ่ง มหาลัยรามคำแหง สามแสนเจ็ดหมื่น คน สอง มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เก้าหมื่นเก้าพัน คน สาม มหาลัยเกษตรศาสตร์ หกหมื่นเก้าพัน คน สี่ มหาลัยธรรมศาสตร์ สี่หมื่นสองพัน คน ห้า มหาลัยมหาสารคาม สี่หมื่น คน หก จุฬาลงกรณ์มหาลัย สามหมื่นเจ็ดพัน คน เจ็ด มหาลัยเชียงใหม่ สามหมื่นเจ็ดพัน คน แปด มหาลัยสงขลานครินทร์ สามหมื่นสามพัน คน เก้า มหาลัยกรุงเทพ สามหมื่นสามพัน คน สิบ มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สามหมื่นสองพัน คน สิบ อันดับจำนวนนักศึกษามากสุดในมหาลัยราชภัฏ หนึ่ง ราชภัฏสวนสุนันทา สอง ราชภัฏอุบลราชธานี สาม ราชภัฏเชียงใหม่ สี่ ราชภัฏอุดรธานี ห้า ราชภัฏสุราษฎร์ธานี หก ราชภัฏนครปฐม เจ็ด ราชภัฏพิบูลสงคราม แปด ราชภัฏบุรีรัมย์ เก้า ราชภัฏนครราชสีมา สิบ ราชภัฏสมเด็จ บ้านสมเด็จเจ้าพระยา อันดับจำนวนนักศึกษา มากสุดในมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อันนี้ก็เป็นอันดับของราชมงคลนะครับ แล้วก็ สิบ อันดับจำนวนนักศึกษามากสุดในมหาลัยเอกชน หนึ่ง มหาลัยกรุงเทพ สอง มหาลัยศรีปทุม สาม มหาลัยรังสิต สี่ สถาบันการจัดการปัญญาพิพัฒน์พิวัฒน์ ห้า มหาลัยหอการค้าไทย หก มหาลัยธุรกิจบัณฑิต เจ็ด มหาลัยกรุงเทพธนบุรี แปด มหาลัยอัสสัมชัญ เก้า มหาลัยเกษมบัณฑิต สิบ มหาลัยธนบุรี อันดับจำนวนนักศึกษามากสุดในสถาบันการศึกษานอกสังกัด อว หนึ่ง การกีฬา สอง สถาบันพระบรมราชชนก สาม สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ สี่ มหาลัยนวมินทราธิราช ห้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ มหาลัยรัฐบาลจำนวนหกแห่ง หนึ่ง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอง มหาลัยขอนแก่น สาม มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สี่ มหาลัยแม่โจ้ ห้า มหาลัยราชภัฏมหาสารคาม หก มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาลัยเอกชนจำนวนห้าแห่ง หนึ่ง วิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย สอง วิทยาลัยนอร์เทิร์น สาม มหาลัยพิษณุโลก สี่ มหาลัยเฉลิมกาญจนา ห้า วิทยาลัยนานาชาติราฟเฟิล สถาบัน อุดมศึกษาสังกัดกระทรวงอื่นๆจำนวนสี่แห่ง หนึ่ง โรงเรียนนายร้อยตำรวจ สอง โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า สาม โรงเรียนนายเรือ สี่ โรงเรียนนายเรืออากาศ อันนี้ก็เป็นลำดับมหาลัยนะครับ ที่มีจำนวนนักศึกษามากที่สุด ไม่ว่าจะเป็น ราชมงคล ราชภัฏนะครับ มหาลัยเอกชน มหาลัยรัฐบาล แล้วก็เป็นโรงเรียนตำรวจ เดี๋ยววิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมาพูดถึง เปิดสถิติ สิบ มหาวิทยาลัยที่มีอาจารย์มากที่สุดในปี สองห้าหกหก จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่งนะครับ วิดีโอนี้ เราก็มาพูดคุยกันแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ สวัสดีครับ